สาก ข้าวสาก ข้าวสาก แต่ตอนเช้าน่ะเห็นอยู่จับมันมาเล่นน้ำอยู่แต่ว่า อ้อมเพื่อนเหรอแม่บ่เห็นแม่
เออก็มันลักออก มันมุดออกไปเมื่อวานนี่
มุดออกไปยังไง
มุดออกไปข้างนอกเลย
มุดจังไหนอ๋อคือได้มุดได้อ๋อ
นั่นเด็ก
มันบ่เคยมุดแหม
มุดจน กับมันเห็นเด็กหน่อยกินขนมนี่มันมุดออกนี่ เอา
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ เก่งจะไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาข้าวสากเนี่ยออกไปเที่ยวด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ จากคลิปที่แล้วคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าข้าวสากเนี่ยใส่ชุดแดงบ่โอเคแห้งพอบ่โอเคมากลูกชุดแดง กุลิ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 สาก สาก ข้าวสาก หนึ่งสองหนึ่ง เปิดยังมาข้าวสาก ข้าวสาก สากเอ้ย สากอยู่ไหนวะกุลิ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 โอ้โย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  โอ้ย ข้าวสากอยู่ไหนอะ สากเอ้ย อยู่ไหนแม่ สาก เอ้า นี่ข้าวสากไหมสาก
ไม่ห่วงมั้ง
ของไหน สาก ข้าวสาก ข้าวสาก สากเอ้ยไปเสวะ โอ้ย ข้าวสากไหม สากไปไหนเจ้า บ่มี ตอนนี้ข้าวสากหายนะครับทุกคนแล้วก็เรียกไม่ตอบ เห็นอีหลี ข้าวสาก สากพ่อให้อภัยแล้วลูก ข้าวสากพ่อให้อภัยแล้ว สาก กุลิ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  บอเด้หันปกติเออแล้วมันต้องมาเลยเด้
เขากินขนมน่ะ มันมุดออกไป มันมุดออกไปบ่ย่านมันยาม
ยังก่อนแม่
มันมุดออกไปเมื่อวานนี่
มุดออกไปยังแหน
มุดออกไปข้างนอกเลย
มุดจังไหนอ๋อคือได้มุดได้อ๋อ
นั่นเด็ก
มันบ่เคยมุดแหม
มุด แต่มันเห็นเด็กหน่อยกินขนมเฮ็ดจังไหนมันก็ มันสิยามเด้บัดนี้นี่มันมุดออกนี่ เอา
สาก
มันในมุดบัดนี้เมื่อวานในมันหายเด็กหน่อยอยู่ว่า
เอาสาก
รอมัน
บ่เห็น สากเอ้ย กุลิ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  บ่เห็นบ่เห็นเลย เบิ่งซุ่มนี่ก็ยางหานำ เจ้ามานี่เจ้ามานี่ เจ้า เจ้า
เจ้าตื่นขึ้นมาเห็นเสียไป
เห็นแล้วยายแต่ตอนเช้าน่ะเห็นอยู่จับมันมาเล่นน้ำอยู่แต่ว่า อ้อมเมื่อนหรอแม่บ่เห็นแหม่
เออก็มันลักออกเขา
สาก สาก เอาสาก หายไปใส่วะ สาก เอาสากเลย กุลิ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  เอ้า เออปกติมันเดินหรอมันยาวมากเลยแหม
แม่มันมุดออก
เอาสาก กุลิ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 
เป็นเรื่องแค่บัด
สาก
ตามคนเป็นหา
กุลิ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  โอ้ย อีหามเอ้ย ทำไมเรียกเราไม่ตอบ ทำไมเรียกเราไม่ตอบ ฮะ ทำไมไม่ตอบ
ต่างบ้านเดียวมัน ป้ ดบ่เคยมาอยู่นี่เทื่อนี่ล่ะ
เป็นยังไงเราคือมาตอบ
ว้าโถ
ยายจัดการดูมานี่มานี่
มันบ่เคยมาอยู่นี่จักเทื่อเด้
ยายเอิญตังโดน
เอ้า นอนหลับสิ
เออ นี่
เอาเสียงอีหยัง
เอิญบ่ออกมาแม่แม่ จัดการเจ้าจัดการเลย
ทำไมหลับล่ะลูกใครให้มานอนตรงนี้เสียงหยังวะ
เจ้าจัดการเลย
ไหนมาดูสิใครให้มานอนสกปรกโอ้ยว่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนหมองไม่ว่ะ สวัสดีทุกคน <laughs> จากมาแล้ว
ของคอย ของคอย โอ้
จากมาแล้วค่ะ จากหลับค่ะ
บ่ไปแล้วอีพี่นี่ บ่ไปข้างนอกแล้วมึง โหลูกไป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 
เอาเข้ามาทำไม
เอิญเรา เฮียเนาะไม่ต้องไปแล้วไปเที่ยว ต้องไปแล้ว หายเรียกก็ไม่ตอบเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมแล้วเรียกแล้วไม่ตอบฮะ โอ้ โอเคเลย หายเอ่ยเราบ่ตอบอี ลูกบ่ดี เบื้องหน้ามันมีความสำนึกผิดบ้างไหม ยายก็หาเก่งก็หา ไอ้อ้วนตัวเหม็นเปรี้ยวไอ้บาสก็หา มีความสำนึกผิดบ้างไหม ไอ้บาสมันก็เป็นห่วงถึงหน้ามันจะเหมือนตีนมันก็เป็นห่วงหนูรู้ไหม <laughs> มึงด่ากูเห็นอย่าง ไปแล้วทุกคนอีพี่นี่ซ้ำมาหมาหายละแปะซ้ำหาหมาละแปะโอ้ พอดกูเครียด คิดว่าสวยแล้วจะทำยังไงก็ได้เหรอแปะ เจอแล้วครับมาไปแล้วค่าแชร์ ปิดคลิป